Hyper Pixel สวัสดีครับ ผมวรชาตินะครับจาก HYPER PIXEL นะครับวันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานใหญ่ของทางบริษัท Canon Marketing Thailand นะครับซึ่งวันนี้มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับและผมมั่นใจว่าเป็นอีกหนึ่งคุณภาพ LENS ที่หลายๆ คนกำลังถามหานั่นเอง นั่นก็คือเจ้าตัว LENS RF เจ็ดสิบ สองร้อย เอฟ สี่ แอล ไอ เอส ซึ่งตัวนี้นะครับบอกว่าเป็น LENS ที่มีขนาดเล็กที่สุดนะครับในกลุ่มของ LENS tele ของทาง Canon แล้วนะครับซึ่งมีขนาดความสูงเมื่อหดแล้วเนี่ยสั้นที่สุดประมาณกระป๋องน้ำอัดลมนั่นเอง ว้าว ต้องขอเท้าความให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะ LENS เจ็ดสิบ สองร้อย ของ Canon ตัวนี้เป็น LENS full frame นะครับซึ่งตัวนี้ เจ็ดสิบ สองร้อย เป็น LENS ที่เรียกว่าเป็น LENS ราคาประหยัดที่ใช้งานค่อนข้างดี รวมไปถึงวัสดุในการผลิต body เนี่ยค่อนข้างดี และมีระบบกันสั่นที่เรียกได้ว่าไว้ใจได้ ความคมชัดและความคมของมันเนี่ยเรียกได้ว่าไม่แพ้รุ่นพี่อย่างเจ้าตัว เจ็ดสิบ สองร้อย เอฟ สองจุดแปด ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ากระบอกดั้งเดิมของเขาจะมีความสูงค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะความสูงประมาณนี้เลย ยาวพอสมควรนี่ถ้าเทียบฝ่ามือนะยาวมากๆ แต่เจ้าตัวนี้ความดีงามของมันคือมันเป็นซีรีส์ใหม่กระบอกมันจะเบาลงเล็กน้อยกว่ารุ่นที่เป็น เจ็ดสิบ สองร้อย ธรรมดา ในรุ่นล่าสุดที่เป็นสำหรับกล้อง เอส แอล อาร์ เนี่ย เจ็ดสิบ สองร้อย เอฟ สี่ แอล ไอ เอส ตัวนี้เป็นซีรีส์สองนะครับ ก็จะมีโหมดในการตั้งระบบกันสั่นสะเทือนเนี่ยค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็สวยงามดีงามมากๆ แต่สำหรับวันนี้นะครับ หลายๆ คนเริ่มเปลี่ยนระบบกล้องจาก เอส แอล อาร์ ของ Canon Full Frame เนี่ยมาเป็นตระกูล R นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น อาร์ พี ยู เอส อาร์ อาร์ ห้า แล้วก็ อาร์ หก นะครับ รวมไปถึงรุ่นอื่นๆในอนาคต เขาจึงมีการผลิตเจ้าตัว เจ็ดสิบ สองร้อย เอฟ สี่ แอล ไอ เอส ที่ประสบความสำเร็จตัวนี้นะครับ ออกมาใหม่ในรูปแบบของ LENS RF โดยตรง ไม่ต้องมาทำการต่อผ่านอะแดปเตอร์หนึ่งตัว แบบที่เราเคยเห็นกัน ซึ่งแน่นอน LENS ยาวขนาดนี้ก็ยาวอยู่แล้ว ยังต้องใส่อะแดปเตอร์เพิ่มไปอีกประมาณนิ้วกว่าๆเพื่อใส่กับตัว body ของตระกูล ยู เอส อาร์ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ LENS มีความยาวแล้วก็หนักมากขึ้นนั่นเองครับ และสำหรับเจ้า LENS ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คือเจ้าตัว LENS ที่มีชื่อว่า RF เจ็ดสิบ สองร้อย เอฟ สี่ แอล ไอ เอส นั่นเองครับ และตอนนี้นะครับ LENS ที่เรากำลังพูดถึงอยู่ก็อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือเจ้าตัว LENS ที่เรียกได้ว่าเป็นพี่น้องกับตัวนี้อย่างเป๊ะๆเลย นี่เห็นไหมแต่เห็นไหมว่า body มันมีขนาดโอ้โหห่างกันครึ่งๆเลยนะเนี่ยเห็นไหมฮะตัวนี้ห่างกันมากๆเลย เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้จะหายไปร่วมๆห้าสิบกว่ามิล จะเห็นว่า body เนี่ยนะฮะเป็นลักษณะวงแหวนสองวงแหวนเหมือนกันนี่เห็นไหมว้าวๆเหมือนกันเลยเห็นไหมตรงโคนเนี่ยเหมือนกันเดะเลย แต่ว่าในขณะเดียวกันครับวงแหวนโฟกัสจะอยู่ติดกับวงแหวนซูมเป๊ะๆเลยแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีวงแหวนสำหรับปรับ f stop ปรับ white balance อะไรก็แล้วแต่เป็น multifunction ตัวนี้คุณเลือกได้นะครับจากในตัวกล้อง แต่พอเมื่อคุณทำการซูม LENS มันจะยืดออกมางี้ครับว้าวซึ่งตัวนี้จะเห็นได้ว่าพอเมื่อซูมเต็มที่แล้วกระบอก LENS จะยาวใกล้เคียงกันนะครับสั้นกว่ากันประมาณมิลเดียวนะมิลสองมิลไม่เยอะหรอกอ่ะฮะแต่ว่าที่แน่ๆเจ้าตัวนี้เมื่อทำงานเก็บนะครับหรือว่าหดสั้นสุดมันจะมีความสูงที่น้อยกว่ามากๆนั่นเองเห็นไหม นี่แตกต่างเลย ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยดั้งเดิมมันจะเป็นระบบ ไอ เอฟ นะครับหรือ internal focus เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเราหมุนซูมนะครับหมุนเข้าหมุนออกกระบอกจะยาวเท่าเดิมเพราะชิ้น LENS จะเคลื่อนอยู่ข้างใน แต่สำหรับเจ้าตัว เจ็ดสิบสองร้อย ตัวใหม่ อาร์ เอฟ ตัวนี้นะครับเป็น LENS เจ็ดสิบสองร้อย ที่เรียกได้ว่าตัวเล็กที่สุดถ้าไม่เทียบกับ สองจุดแปด นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะเล็กและสั้นและที่สำคัญน้ำหนักเบามากด้วยนะครับน้ำหนักมันค่อนข้างดีเลยทีเดียว เรียกได้ว่าน้ำหนักของเจ้าตัวนี้เมื่อจับถือพร้อมกับตัว อี โอ เอส อาร์ เนี่ยผมถือว่า work มากๆ เพราะถ้าตัวนี้เนี่ยน้ำหนักจะมากกว่าเล็กน้อย และก็ยังจะต้องไปใส่พ่วงกับเจ้าตัวอะแดปเตอร์ทำให้ความยาวและความหนักมันเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง รวมไปถึงหลายๆคนอาจจะกำลังสงสัยนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนอกเหนือจากกระบอกมันหดสั้นได้แล้วเนี่ยมันจะมีอื่นๆที่ดีกว่านี้หรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าในเมื่อมันซูมเข้าซูมออกแบบนี้นะครับเทียบกับแบบที่เป็น ไอ เอฟ แบบนี้ใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยกระบอกจะมีการซูมหรือหดไหลลงมาหรือเปล่า สิ่งที่จะเป็นไปได้นั่นก็คือมันยากมากครับ เพราะว่าตอนนี้ที่ผมลองทดสอบดูนะครับกระบอกมันจะมีการออกแบบกลไกการยืดเข้ายืดออกไม่เหมือนตอนยุค ยี่สิบสี่ ร้อยห้า สมัยกล้อง เอส แอล อาร์ รุ่นแรกๆนะเออบอกไว้ก่อนเลยกระบอกเนี่ยมันจะมีเหมือนมีเฟืองกลไกที่เรารู้สึกได้แม้กระทั่งเอามือกดนะเนี่ยตอนนี้ผมเอามือดึงกับเอามือกดนะ มันยังรู้สึกเลยว่ามันมีกลไกมีเฟืองที่มากกว่าหนึ่งแล้วมันทำให้การกดมันยากขึ้น เพราะฉะนั้นกว่าคุณจะใช้จนกระทั่งมันหลวมเนี่ยผมบอกให้เลยว่าโอ้โหยากมากๆนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าตัวนี้จะให้ feeling ของการหมุนเนี่ยเราจะให้ feeling ของเฟืองนิดนึงนะครับมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามัน smooth แต่มันก็ไม่ได้หมุนง่ายซะเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันนะครับเจ้าตัวนี้ยังมาพร้อมกับสามวงแหวนวงแหวนโฟกัสนะครับซึ่งมีตัวเลขบอกมิลลิเมตรอย่างสวยงาม วงแหวนโฟกัสสำหรับใครต้องการใช้ manual focus และก็วงแหวนสารพัดประโยชน์ของตระกูล อี โอ เอส อาร์ เอฟ นั่นเอง คราวนี้มาดูในส่วนของการป้องกันนะครับระบบโฟกัสเต็มที่นะครับหรือเป็นโฟกัสที่ สองจุดห้า เมตรถึง Infinity นะครับระบบ auto focus และ manual focus จะอยู่สวิตช์ที่ สอง นะจ๊ะ บอกไว้ก่อนเลย ระบบเปิดปิดระบบการสั่นของตัว LENS อันนี้เปิดได้ปิดได้นะครับ กรณีใช้ speed shutter นานๆ ไม่ควรเปิด auto focus ไม่ควรเปิดระบบกันสั่นนะครับ ก็สามารถปิดได้ ในขณะเดียวกันก็จะมีระบบ Image Stabilizer Mode ให้เลือกถึง สาม แบบด้วยกันนะครับ แบบที่ หนึ่ง คือ panning ธรรมดาอ่าเมื่อคุณถ่ายภาพ panning ใช่ไหมหันกล้องตามวัตถุ วัตถุจะดูค่อนข้างนิ่ง นี่ฮะเพราะถ้าเกิดถ่าย pan วัตถุแล้วมันเป็นเส้นโค้งๆยืดๆเนี่ยเขาจะเรียกว่า pan ไม่นิ่ง เอ้ย ไม่เกี่ยว อันนี้เรียก panning โหมดที่สองครับ จะเป็นโหมดที่ป้องกันการที่มือเนี่ยขยับขึ้นลงนั่นเองครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับการถ่ายภาพทั่วๆไปครับ เออ นะ ก็จะช่วยให้มันป้องกันได้มากขึ้น และโหมดที่สามนะครับ ก็จะเป็นโหมดของการป้องกันภาพขยับไปขยับมาแบบสามแกนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆ ในขณะเดียวกันเจ้าตัว LENS ตัวนี้นะครับ เจ็ดสิบสองร้อย ตัวนี้ถ้าเราไปใช้กับกล้อง อี โอ เอส อาร์ ที่มีมีระบบกันสั่นใน body เออเห็นไหมอย่างเช่น อี โอ เอส อาร์ ยู เอส อาร์ พี ตัวนี้สามารถเคลมนะครับว่ามีระบบกันสั่นได้ถึง ห้า stop เลยเดียวครับ ก็เรียกได้ว่าปกติเนี่ยถ้าเราใช้ความเร็วชัตเตอร์นะใครที่เพิ่งหัดถ่ายภาพ เขาจะนิยมเอาทางยาวโฟกัสตรงกระบอกนี้นะ ไปเป็นส่วนตั้งของตัวทางยาวโฟกัส หรือความเร็วในการถ่ายภาพเป็นวินาทีนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ซูมไปที่ สองร้อย ปกติมันต้องคูณกับตัวเซ็นเซอร์ใช่ไหมแต่ตัวนี้มันเป็น full frame ไม่ต้องคูณ เพราะนั้นก็จะเท่ากับกล้องต้องมี speed shutter ไม่ควรน้อยกว่า หนึ่งส่วนสองร้อย วินาที เออ เห็นไหมมันก็จะทำให้ภาพเนี่ยโอกาสสั่นไหวยากขึ้น แต่ต้องถือนิ่ง ๆ ด้วยนะ ซึ่งถ้าเป็นระบบกันสั่น เขาจะคำนวณลดให้มันช้าลงไปเรื่อยๆ อีก ห้า stop นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าถือได้นิ่งมากๆ แม้ว่า speed shutter จะเป็นตัวเลขน้อยๆก็ตาม แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดทดแทนขาตั้งกล้องนะ บอกไว้ก่อนเพราะแค่ ห้า stop และต้องถือนิ่งๆ กั้นหายใจดีๆด้วย ถ้ากดรีบๆ แรงๆ หรือถ่ายพลุที่ใช้เวลาหลายวินาที ยังไงก็ต้องใช้ขาตั้งกล้องอยู่ดี คราวนี้มาดูในส่วนของตัว body ครับ body นั้นมีการเพิ่มปุ่มสวิตช์ตรงนี้เห็นไหมนี่เล็กๆ ตัวนี้เขาเรียกปุ่มสวิตช์ล็อก เมื่อมันหดสั้นแล้วมันจะสามารถกดปุ่มล็อกทำให้กระบอกไม่ไหลยืดออกมา เออเห็นไหมเวลาเก็บก็จะสะดวก หรือใคร carry on สะพายด้านข้าง ตัวนี้จะไม่ไหลห้อยออกไปแม้มันจะเขย่าวิ่งไปวิ่งมาก็ตาม ช่วยให้มันปลอดภัยมากขึ้น แต่เวลาจะใช้งานมันจะใช้ไม่ได้ ต้องปลดล็อกลงมาก่อนแล้วถึงจะซูมได้นี่เห็นไหมแบบนี้ body เนี่ยเป็นลักษณะขาวแบบพิเศษนะ ตัวดั้งเดิมเนี่ยของเขาจะเป็นลายพ่นทรายตะปุ่มตะป่ำเล็กน้อยสักๆนะครับ แล้วก็เคลือบสีมันๆ แต่คราวนี้ผิวมันจะเหมือนคล้ายๆพลาสติกด้านนึกออกไหมมันจะเป็นเรียบๆไม่มีลายพ่นทราย แต่เป็นขาวด้านเป็น matte นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้สัญลักษณ์ขอบแดง LENS L นะครับหรือ Luxury Lens เนี่ยก็ยังอยู่นะครับสวยงามบ่งบอกให้รู้ว่าชิ้น LENS เป็นชิ้น LENS คุณภาพสูง อีกหนึ่งคำถามที่หลายคนอยากจะรู้นะครับก็คือเจ้า สอง ตัวนี้เปิดออกมาตัวนี้แพงกว่าแน่นอน แต่ราคาจะจำหน่ายในประเทศไทยยังไม่บอกนะ เขาจะบอกกลางธันวานี้ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ใครรอดูราคาจะยังไม่มี เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเขาประกาศแล้วเราจะใส่ราคาไว้ที่ description ใต้วิดีโอคลิปนี้อีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่ตอนนี้ยังไม่ทราบเขาเพิ่งเปิดตัวนี้จิกมาใช้ก่อน เขายังไม่มีขาย เออเห็นไหมแต่ในขณะเดียวกันเจ้าตัวนี้คุณจะเห็นได้ว่าโครงสร้างชิ้น LENS ตัวนี้ไม่แย่ความคมชัดดีมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นระบบ nano coating นะครับ แต่เจ้าตัวนี้ดีไซน์มาใหม่ ระบบชิ้น LENS จัดวางมาใหม่ทำให้มีการเพิ่มชิ้น LENS พิเศษหรือ ยู ดี นะครับ Ultra Low Dispersion นี่ ยู ดี Lens เพิ่มไปอีกหนึ่งชิ้นครับทำให้คุณภาพความคมชัดไม่ว่าจะเป็นกลางภาพหรือขอบภาพดีขึ้นกว่าเดิมอีกเล็กน้อยครับ และนอกจากนั้นตัวนี้ยังมีระบบการโฟกัสที่แม่นยำและรวดเร็ว เพราะเขาใช้ Nano ยู เอส เอ็ม เหมือนที่เราเห็นอยู่ในกล้อง Canon L Series ซึ่ง Nano ยู เอส เอ็ม จะอยู่ใน LENS หรือกล้องที่มีขนาดเล็กไม่ใช่ LENS super tele นะ พวกนี้จะเป็น Ring ยู เอส เอ็ม แต่ถ้าเป็นอย่าง ยี่สิบสี่ ร้อยห้า สิบหก สามสิบห้า ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ พวกนี้จะเป็น Nano ยู เอส เอ็ม ซึ่งเจ้าตัว LENS ยู เอส เอ็ม จะมีหน้าที่ เป็นชุดกลไกเคลื่อนที่ชิ้น LENS ที่อยู่ข้างในนี้ให้มันโฟกัสได้เร็วและจับวัตถุได้แม่นยำแต่ตัวนี้พิเศษใส่ Nano ยู เอส เอ็ม มาถึงสองตัวตัวที่หนึ่งเลยครับมันจะเป็นตัวขับเคลื่อนชิ้น LENS ทั้งเซตข้างในเพื่อให้มันทำการเคลื่อนโฟกัสและจะมีชุด Nano ยู เอส เอ็ม ตัวที่สองเป็นตัวเคลื่อนที่ floating lens หรือเจ้า LENS ระบบกันสั่น ไอ เอส เนี่ย ให้มันขับเคลื่อนเพื่อเพิ่มระยะการโฟกัสทำให้การโฟกัสนั้นรวดเร็วขึ้นกว่าเมื่อก่อนนั่นเองแต่ถ้าเกิดคุณเอาเจ้าตัวกล้องที่มีการสั่นแบบนี้ห้าแกนไปใส่กับ อี โอ เอส อาร์ ห้า ซึ่งมีการป้องกันในตัว body ด้วยมันจะสามารถเปิด sync ที่ทำงานร่วมกันของระบบกันสั่นทั้งกล้องและ LENS ให้สามารถทำงานได้สูงถึง เจ็ดจุดห้า stop โอ้โห เรียกได้ว่ากันสั่นมากๆและที่สำคัญมันสามารถเอาไปใช้ในการป้องกันการสั่นสะเทือนทั้งในฝั่งภาพนิ่งและวิดีโอได้นั่นเองครับ เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเป็นระบบกันสั่นที่สมบูรณ์แบบเรียกว่าระบบกันสั่นแบบห้าแกนนั่นเองครับตัวนี้คุ้มสุดๆแต่ที่สำคัญที่สุดผมมั่นใจว่าสำหรับใครที่เงินถึงกำลังมองหา LENS tele สำหรับตระกูล อี โอ เอส อาร์ ของคุณเนี่ยผมว่าตัวนี้คือคำตอบนะเพราะว่าตอนนี้กระบอกมันถ้าดูจากข้างหน้านะครับคุณจะเห็นว่าสองตัวนี้ปากกระบอกขนาดเท่ากันนะเออเห็นไหมขนาดเนี่ยด้านกว้างเนี่ยมันจะมากกว่ากันแค่ประมาณมิลหนึ่งแต่ว่าด้านความสูงเนี่ยโอ้โหแตกต่างกันอย่างชัดเจนประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันหดลงไปและแน่นอนน้ำหนักก็น้อยกว่าด้วยแต่คุณภาพไม่มีการลดหย่อนและยังเพิ่มชิ้น LENS ยู ดีอันนี้ถือว่าคุ้มค่าตอบโจทย์สุดๆและที่สำคัญตัวนี้ก็ยังมีระบบป้องกันหรือ Weather Seal นะครับมาให้อย่างดีแล้วสามารถใช้งานในพื้นที่ที่มีฝนมีละอองต่างๆเพราะบางคนกลัวใช่ไหมเนี่ยซูมเข้าซูมออกขี้ฝุ่นมันจะเข้าไปไหมละอองน้ำจะเข้าไปไหมตัวนี้ทำมาดีนะครับบอกไว้ก่อนเลยและตัวนี้นะก็ยังเป็นวัสดุแบบใหม่ผิวแบบใหม่ดูหรูหราดู luxury เพิ่มราคาเข้าไปอีกเพราะมันเป็นสีขาวด้านๆเออขาวเรียบๆด้านๆตัวนี้ถ้าเกิดใครสนใจก็เดี๋ยวประมาณกลางธันวาราคาเปิดตัวแล้วเดี๋ยวจะมาบอกราคาให้ทราบแล้วก็ไปสั่งซื้อกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ใครที่รอคอยตัวนี้ เจ็ดสิบสองร้อย เอฟ สี่ แอล ไอ เอส ก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นเทียบกันชัดๆไปเลยว่า เจ็ดสิบสองร้อย ที่สั้นและเบาที่สุดในโลกกับ เจ็ดสิบสองร้อย เอฟ สี่ ที่สั้นและเบาที่สุดในโลกแตกต่างกันแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน สำหรับวันนี้ผมวชาติสนศรีนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้โอกาสหน้าเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะมีรีวิวกล้อง LENS อะไรที่น่าสนใจและมีอะไรที่น่าดูบ้างอีกและเดี๋ยวคอยติดตามกด subscribe นะครับและไม่พลาดที่จะเข้าไปเยี่ยมชมเว็บของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท ไฮเปอร์พิกเซล ดอท ออนไลน์ สำหรับวันนี้ผมชาติสนศรีและทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Hyper Pixel.